ไมค์คู่ไม่รู้ใคร
The Featuring Show.
ในเกมนี้เรามีสัตว์อยู่ในกรงซึ่งไม่มีใครรู้ว่าเป็นตัวอะไรแต่น้องสามคนอาจจะเป็นงูก็ได้ต้องเลือกอาหารที่เขาจะกิน ไปครับอาหาร เลือกโดยไม่ได้เปิดฝาครับ
โอ้โห
เลือกอันหนึ่งอันไหนก็ได้
อันนี้แล้วกันเขียวเขียว
<laughs> เลือกเองอ่ะ อันไหนไม่ใช่
อะไรอย่างมาคุณหอยมานั่ง
นั่งประจำที่
หอยมานั่งโน่นนั่งโน่นตัวริมสุดโน่น
น้องปอ
ครับน้องปออันนี้ครับตรงกลางมาน้องอาร์มอันนี้โอเค แล้วไงพี่ดู
สัตว์ตัวนี้กินอาหารของใคร
ตัวนั้นได้คนแรก
คนแรกคนที่สองได้ไป
ของคุณหอยเปิดเลย
หอยก่อน
โอ้
ยมันกินนะ
ใช่ผมต้องบอกเลยนี่ไม่ใช่ผักธรรมดา
ครับ
อันนี้เป็นผักของวินฟาร์ม
ผักปลอดสาร
ปลอดสารอาหาร
สารพิษสารพิษ
น้องปอ
มาดูอะไรฮะ
หนอนครับหนอน
หนอนหนอนหนอน
ตามมาดูได้
ขอดูด้วย
น้องอาม ผู้ใหญ่ มาลุ้นกันว่าสัตว์ตัวนี้จะกินอะไรนะครับและสัตว์ปริศนาของเราก็คือ
เยอะ
แน่นอน
น่ารัก
น้องไก่แจ้ ไก่แจ้ญี่ปุ่น
อันนั้นก็แน่นอนเลยดิ
แน่นอนแล้วหนึ่งแล้ว
หนอนเลย
ไม่รู้ล่ะผมไม่รู้ล่ะมันจะกินอะไรนะ
เดี๋ยวดูถ้าว่ามันกินคนนั้นร้องคนแรกนะ
เรียกได้นะชื่อชิกกี้
ชิกกี้
บทพยายามให้มันไปกินของคุณนะ ชิกกี้ชิกกี้ชิกกี้
ชิกกี้
พร้อมไปแล้วไปแล้วพี่ดูไปแล้วนะดูไปแล้วนะ
ชิกกี้ชิกกี้
ไก่นิ่งไว้ไก่นิ่งไว้
มองแล้วมองแล้ว
ชิกกี้
มาดิผมดัน เอาแล้ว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 
เอาแล้ว
เอาแล้ว
แน่นอนไปแล้วหนึ่งปอนกแน่นอนหนึ่งคนแล้ว
เหลือสองคนนะ
เหลือสองคน
อันนี้ชื่ออะไร
สโนเอาดีๆนะสโนพร้อมนะดีๆนะสโน
สโนลูกพ่อ สโนลูกพ่อ
เฮ้ยเฮ้ยมันเรียกเป็นไก่หอยมันเรียกเป็นเว้ยเฮ้ย เฮ้ยมันเรียกเลยอ่ะ ไอ้หอยมันเรียกเป็นนะพี่ มันรู้จักสัตว์จริงๆพี่
ผมได้ร้องเพลงแล้ว
มาดูกันนะครับเราเหลืออีก4เพลงและเพลงที่2ของเราเพลงสุดท้ายในตอนนี้
ครับ
คือเพลง มาดู
เจเจ
แรปเตอร์เอา สองคนจอนนี่กับหลุย
จอนนี่กับหลุย
เพลงเร็วสู้กับเพลงเร็วนะเมื่อกี้ของนุ้ย
เมื่อกี้เขาโชว์สุด
ของนุ้ยกับบิวเขาก็สนุกนะของเราสู้ได้นะว่า
ถือว่าพื้น
นุ้ยเพลงเกรงใจอันนี้เกรงใจนี่คิดว่าไหวไหมจะ
สู้เราไหวไหมสู้เราไหวไหม
คือจอนนี่เนี่ยพอได้แต่หลุยไม่ใช่หลุยแน่นอนฮะ น่าจะเป็นรุ่ยมากกว่า
ผมถือว่ายังไม่ได้มีการแสดงคุณอย่ามาปรามาสผม
ไม่ พี่ แค่เดินยังหอบอ่ะ
คือเดี๋ยวดูเดี๋ยวจะเต้นยิ่งกว่านุ้ย
เดี๋ยวดู
ให้เวลา2คนนะครับ
ไปซ้อมก่อนนะ
ไปซ้อมไปดีไซน์ไปออกแบบมาแล้วจะได้ชม
ทำไม
ซ้อมได้ไหม
คุณไปซ้อมเชื่อผมประโยคแรกว่าอะไร
แปลกใจจริงๆงงจังเลยเพราะเราไม่เคยจะคิด โอ้โห จิตใจของคุณทำพวกคุณสองคนไม่ชอบผม
ต้องเข้าใจต้องเข้าใจต้องเข้าใจนะ อย่าว่ากันอย่าว่ากันอย่าว่ากัน ไม่เอานะเกรงใจไม่ดีหรอกเกรงใจไม่เอานะเกรงใจไม่ดีหรอกเกรงใจไม่เอานะเกรงใจไม่ดีหรอกเกรงใจ
ไม่เอานะเกรงใจ
ยังไงก็เกรงใจไม่เอานะเกรงใจไม่ดีหรอกเกรงใจ
ไม่เอานะเกรงใจ
ยังไงก็เกรงใจไม่เอานะเกรงใจไม่ดีหรอกเกรงใจไม่เอานะเกรงใจ
ไม่ดีเกรงใจ
เฮ้ย เป็นไรอ่ะ กินว่า เก่งขาด เฮ้ยเก่งขาด ไม่ขาดอ่ะ
ลุยบอกคำเดียว ลุยบอกคำเดียว ลุย
ไม่ไหว
เฮ้ย ผมบอกเลยนะคุณมีครบเลยนะคุณมีทั้งเต้นเหมือนมีทั้งอิมโพไวท์มีทั้งประสานเสียงคุณครบเลยนะ
ไม่ได้ประสานเสียง เสียงที่คุณได้ยินนั้นเป็นเสียงหอบ
ปอประสานพี่ปอประสาน
แต่หลังๆ
พี่ดู
เขาไม่ร้องเลย
พี่ดู
ใช่ เดี๋ยวทำไมตอนหลังไม่ร้องแล้วอ่ะทุกทีมันต้องสลับเนี่ยตอนซ้อม
หนักหนักเต้นหนักเต้น แล้วบอกตอนนี้เลยว่าหลุยหนาว
หมดแล้วหมดแล้ว
อันนี้ผมก็บอกว่า ผมอิมพอไว้
ผม
เอา
ไม่ได้
พี่หอย
ไม่เราเต็มที่ไงอันนั้นคือการอิมพอไว้ ไอ้ไม่ได้ร้องผิด
ไม่ได้ร้องผิด แล้วตั้งใจร้องสั้นร้องสั้นแล้ว
คุณคิดดูดิเขานี่นะ หายใจเป็นแรปอะ หายใจนี่เป็นจังหวะขัด
ไม่ดีนะเสียใจ
ตอนซ้อมบอกว่าพี่หอยร้องสั้นๆนะ สั้นจริงร้องแค่ครึ่งเพลงแรก ครึ่งเพลงหลังไม่ร้อง
เดียว
พี่กิ๊กจะซ้อมให้
อ๋อพี่กิ๊ก
โอ้ มันดูจานมันดูจาน
ได้
<laughs>
เดี๋ยวพี่แกล้ง
เดี๋ยวมันโดดลอดห่วงอ้าวโอ๊ยตายโอ๊ย
แล้วมึงเดินไว้เลยแค่
อะไรนะพี่ อะไรนะพี่
โอเคอย่างนี้ออกอากาศ
แรปเปอร์เนี่ยอย่างงี้พวกแรปเปอร์เนี่ยอย่างงี้
น้องเบลฟังดูแล้วเป็นไง
พี่
ขวัญใจหนูขวัญใจหนู
คือดีมากเลยหนูละสายตาจากพี่ไม่ได้เลย
เดี๋ยวบิว
พี่คือหนึ่งในตองอู
บิวคุณเป็นคนโกหก
เขาชมด้วยความ
เขาชม
ขอบคุณนะขอบคุณครับ
นุ้ยเป็นไงโชว์นี้
คู่แข่งคุณคนนี้
เฮ้ยผมอยู่ข้างๆนุ้ยชมตลอดเวลาเลย
ถึงจะเป็นคู่แข่งแต่บอกเลยว่าเป็นโชว์ที่น่ารักมากเป็นโชว์พ่อลูกที่แบบว่า
พี่น้อง
เราต้องเป็นโชว์ที่เราต้องแบบให้กำลังใจกันตลอดเวลาร้องสิร้อง
อยากเต้นหรืออยากเต้น
ไม่ร้องสักทีอะ
ร้องเยอะแล้วไงแต่อยากเต้น
อ๋อ
ผมชอบตอนไหนเลยผมชอบตอนไหนเลยชอบตอนที่ปอเขาอยู่อย่างนี้นะแล้วเสนาหอยพยายามรอดออก
ผมมีความรู้สึกว่าเหมือนเขา หักล้างฝั่งนู้นอ่ะพอคนหนึ่งมาอยู่ข้างหน้าแล้วอ๋อจะทำสลับงี้ไม่เขารอดเลย หักที่เรียกว่าหักเลยล่ะ
หักเลยแต่ผมดีใจนะวันนี้ผมได้ร้องเพลงแล้ว ถึงแม้จะได้แค่ครึ่งเพลงผม
ใจเย็นๆใจเย็นๆหน้ากากยังผุบผับผุบผับอยู่
ไม่คู่ไม่รู้ใคร
The Featuring Show.